กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ แอด บี จ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี กันก่อนได้เลยนะคะ เราจะให้ทุกคน เอ้ย ลาว วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหนึ่งนะคะ รูดสี่ วินเจ็ดศูนย์สองเจาะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง นะคะ แล้วก็เลขตัวเดียวคือตัวนี้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ ฟันวิ่งวนลูกล่างตัวเดียวให้เป็นสี่แล้วจ้า ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ของวันที่ยี่สิบเก้า วิ่งลูดนะคะแปดเอ้ย วิ่งลูดสาม สอง วินแปดห้าหก ตัวเจาะสองหก สองแปด สองห้า เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยจ้านะคะ แล้วฟันวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวเป็นสองนะคะ ตัวนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ ต่อมาดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ วันที่สามสิบนะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง รูดแปด วิ่งหก ตัววินนะคะ เก้า สาม สี่ทำการจับมัดกันนะ อย่าลืมนะจ๊ะ ให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นแปดสี่ แปดสาม แปดเก้า เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดเด้อจ้า ต่อมาเป็นดาวโจนส์สตาร์วันที่สามสิบนะคะ ให้ทุกคนวิ่งหก รูดแปด สามสี่ เอ้ย สามเก้าศูนย์นะคะ คือเลขวิน ให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นแปดสาม แปดเก้า แปดศูนย์ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ วิ่งบนรูดรั่นฟันตัวเดียวให้เป็นแปดเด้อ ต่อมาดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์วันที่สามสิบ วิ่งสี่ รูดแปด วินศูนย์สามห้า ทำการจับมัดเลยจ้ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เลขสามตัวนะคะ ชุดเจาะให้เป็นแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ฟันวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวนะคะ ให้เป็นแปดเด้อจ้า แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะจ๊ะ และถ้าใครอยากสมัครสมาชิกช่อง YouTube ก็สมัครได้เลยนะคะ สมัครเสร็จแล้วให้ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ